กินเสร็จหรือยังลูก กินข้าวค่ะ กินข้าว กินข้าวของกันแล้ว น้ำบ่ทันได้กินอยู่อ่ะ กินน้ำครับ โอเค อ่าเล่นดินรอแม่อยู่นี่ละลูก อืม มักคักเล่นขี้ตมแหน่ อืม เล่นขี้ตมมักคักดอก มื้อนี้แดดดีดีค่ะ อยู่สวน <laughs> หินจ้ะลูก อืม แดดดี เพิ่นเล่นขี้ตม เบิ่งเบิ่งมักคักขี้ตม อืม เล่นร้อยแม่อยู่นี่เด้อลูก โอ้เบิ่งบรรยากาศสวนค่ะ นี่ นี่แดดดีมากเลย เดี๋ยวไปเบิ่งสวนผักกันค่ะทุกคน วันนี้ภารกิจของเราก็นี่ค่ะ ออกมาเก็บพริกค่ะ พริกเราก็สิเก็บเอาแต่ที่มันแดงๆนี่ค่ะ มันก็อาจจะมีผสมเขียวบ้างค่ะ เก็บ มันบ่แดงแล้วค่ะ หน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวเราก็สิเก็บเอาที่อยู่ส่วนล่างก่อนค่ะ ข้างบนมันอาจจะอ่อนอยู่ค่ะ ถ้าเก็บช่วงสุดท้ายค่ะ ข้างบน ค่ะ นี่ มื้อนี้แก่แล้วค่ะ แก่แล้วเราก็สิเก็บไป อืม อันนี้เป็น เป็นรอบที่สองค่ะ ที่เรามาเก็บ นั่นค่ะ รอบที่สองก็ยังแบบดกคักค่ะ เบิ่ง โอ้ย เบิ่งความดกของเพิ่น ดกบักคักเลย แต่เสียดายมันหนาวมาแล้วค่ะ เฮ็ดให้พริกของเราบ่แดงแล้ว อืม ดกคักอีหลีค่ะ หนาวแล้วออกมาสวนก็ลำบากก็เลย ออกมาเก็บค่ะเบิ่งค่ะ อืม อันนี้จะเป็นแปลงผักชีค่ะ ผักชีไทยของเรา อืม อากาศหนาวแล้วใบเพิ่นก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะนี่ จะเป็นสีม่วงค่ะทุกคนเบิ่ง ถ้าอากาศหนาวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีม่วง นี่ เนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วมันหนาวเนาะค่ะ นี่ อันนี้เป็นแปลงผักชีไทยแล้วก็แปลงผักหอมค่ะต้นหอมใหญ่ ต้นหอมใหญ่ของเราค่ะ นี่นี่ก็จะเป็นแปลงต้นหอมใหญ่เดี๋ยวก็ดื้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหัวไชเท้าค่ะทุกคนนะ แปลงหัวไชเท้าค่ะโอ้โห โอ้ยใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็จะรื้อคือกันค่ะนี่ รื้อคือกัน
ここおいで。ここほら。ここ。
นี่ค่ะ
嫌なの？そこがいいの？
เดี๋ยวเราไปเก็บพริกกันค่ะโอ้ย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 เด้อ โอ้ย ว้าว福太郎くん。あれ？え？え？何してるの、福。
นี่ค่ะ ผักที่เราได้กะได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เราก็ได้ผักชีไทยค่ะ ผักชีไทยของเราที่ปลูกไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดรากออก เอาเก็บไปไว้ช่องฟรีซค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมใหญ่ค่ะทุกคน ต้นหอมใหญ่เดี๋ยวเราไปย่างค่ะ แล้วก็เราก็ได้พริกเด็ดมาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เด็ดเป็นกิ่งๆไปแบบนี้เลย เอากลับบ้านแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปเก็บอยู่บ้านค่ะ เอาไปเด็ดอยู่บ้าน เพราะว่าเราบ่มีเวลาเด็ดอยู่นี่ค่ะทุกคน เด็ดอยู่สวนมันบ่มีเวลาค่ะ เทิงหนาวนำ เดี๋ยวเราไปเด็ดกันต่ออยู่บ้านค่ะ หักเป็นกิ่งเป็นกิ่งแบบนี้เลยค่ะทุกคน เบิ่ง <laughs> นี่ มีแดงปนเขียวบ้างค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านกันค่ะ พอมาถึงบ้านก็อาบน้ำแต่งตัวให้ลูกก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นเล่นตมมาเนาะ เออ เพิ่นหนาวเด้บัดนี้ อากาศเย็นตอนเล่นน่ะ บ่หนาวดอก <laughs> พอเล่นเสร็จหนาวบัดทีนี้มามุดอยู่ใต้ผ้าห่มค่ะ โอ้ย <laughs> มุดอยู่ใต้ผ้าห่มแม่บอกว่า เอ้า เสียไปไสมามุดอยู่ใต้ผ้าห่มค่ะทุกคน โอ้ย นี่เพิ่นก็เล่นไปบัดนี้หิวข้าวบัดทีนี้ <laughs> แม่ก็เฮ็ดข้าวให้ลูกก่อนค่ะ เพิ่นกินอุด้งค่ะทุกคน กินอุด้ง นี่เพิ่นมักกินเส้นค่ะ คนน้อยเรามักกินเส้นแม่ก็เฮ็ดเส้นให้เพิ่นก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะไปเฮ็ดกับข้าวของแม่ คิดอยู่ค่ะว่าจะเฮ็ดเมนูอิหยัง ขอให้ลูกได้กินก่อนค่ะ อย่างน้อยน้อยก็ให้เพิ่นได้ ได้มีแนวกินก่อน หาแนวกินให้เพิ่นกินก่อน บ่ซั้นก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยค่ะ อย่างน้อยน้อยก็หาให้เพิ่นกินก่อน เปิดการ์ตูนทิ้งไว้ให้เพิ่น <laughs> บ่ซั้นแม่ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวค่ะ นี่เพิ่นก็นั่งเบิ่งการ์ตูนไปกินของเพิ่นไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกับข้าวกันเลยค่ะ เราเข้าครัวมาแล้ว อันนี้หอมต้นหอมที่เราได้มาจากสวนเมื่อกี้ล่ะค่ะ เราก็มาหั่นล้างแล้วก็หั่นแล้วก็เราก็เอาลงกระทะเลยค่ะ ลงกระทะย่างในกระทะค่ะทุกคน เราก็โคเลโคเลไปเรื่อยๆค่ะ จนว่าต้นหอมเราสุกโน่นล่ะค่ะ นี่โคเลโคเลไปย่างไป จนต้นหอมเรามันนิ่มได้ที่แล้ว นี่เราก็เบิ่งซอสค่ะ เราก็เอาซอสมื้อนี้เราใส่ซอสนี่ค่ะ ซอสคาบุ นี่ค่ะ ซึยุค่ะ เราก็เอามาใส่ เทใส่จักหน่อยพอมันมีรสชาติ เพราะว่ากลิ่นหอมต้นหอมมันก็หอมอยู่แล้วค่ะ พอเราก็ใส่ซอสลงไปพอมีรสชาติค่ะ ก็หอมหวานกินนี่ โอ้ย แซ่บคักค่ะ มันหวานเนาะ เก็บสดๆจากสวน แล้วเราก็เอามาหั่นย่างค่ะทุกคน นี่แหละอาหารแม่ <laughs> มาเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งของเสริมอยู่ในตู้เย็นค่ะว่ามีหยังแหน่ มีหยังเราก็เอาออกมากินเลยค่ะ แม่ก็หิวข้าวพอแม่ นี่ มาดูกับข้าวแม่ค่ะ นี่เราก็ได้สลัดค่ะ ได้สลัดผัก นี่สลัดผัก อันนี้ก็จะเป็นต้มไส้หมูค่ะทุกคน ต้มไส้หมูแบบญี่ปุ่นค่ะ นี่ <laughs> มีหยังก็กินอันนั้นล่ะค่ะ อันนี้ นี่กับข้าวแม่ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ หิวข้าวแรง นี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยค่ะทุกคน ในความหิวก็กินเอากินเอาแล้วบัดนี้ <laughs> กินข้าวกันค่ะทุกคน มีหยังก็กินอันนั้นล่ะค่ะ กินง่ายๆ นี่ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน วิดีโอนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจที่แวะมารับชมวิดีโอนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ